สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็ ไปหาซื้อสีมาแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้สีที่ศูนย์นะครับ จากศูนย์กระป๋องละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ครับสีตราช้าง อันนี้สี ธรรมดานะครับ สีตามท้องตลาดกระป๋องละสี่สิบบาทนะครับ เนี่ยได้ สีส้ม นะครับมาประมาณห้ากระป๋อง แล้วก็สีบรอนซ์ หนึ่งกระป๋องนะครับ สีเทา นี่ แล้วก็แลกเกอร์สองกระป๋อง นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเก็บพื้นนะครับ เนี่ย เก็บพื้นหน่อยแล้วก็เก็บล้อหน่อยครับ ก็จะมีพื้นกับกระทะ นอกนั้นก็ เป็นสีเดิม นะครับ นี่นะหลังจากที่เราสำรวจแล้วนะครับพบความเสียหายก็ จัดการแก้ไขเลยนะครับ เนี่ยผมจะเก็บสีนะครับตรงนี้เนี่ยชุดห้องโดยสารนะครับตรงนี้ นะเพราะว่ามันมีรอย รอยถลอกรอยสนิมนะครับเนี่ย ผมจะเก็บแต่ส่วนนี้นะครับข้างในเนี่ยนะครับ แล้วก็ล้อนะล้อสีล้อนะครับผมจะเก็บสีใหม่ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่เก็บสีนะครับ ชุดนี้ผมจะเอาแบบสีเดิมเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อ สติกเกอร์มาหุ้มประมาณนี้นะครับเนี่ยตรงเส้นพอดีเลย นะจะหุ้มบนกระโปรงนี่นะครับเป็นลายคาร์บอนนะครับ หลอดไฟมันขาดอยู่หลอดหนึ่งนะครับตอนนี้ ขาดอยู่ข้างหนึ่งแต่ว่าผมได้สั่ง เป็นหลอดสีขาวมาใส่แล้วนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ นะก็ประมาณนี้ตอนนี้ให้แชมป์ถอดล้ออยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ถอดล้อมาขัดนะครับจะได้ลงสีนะครับ สีก็ เนี่ยจากศูนย์กระป๋องละร้อยยี่นะครับตัวนี้ แพงมากสีตราช้างเลยนะครับ แต่ผมจะใช้สีข้างนอกช่วยด้วยนะครับตัวนี้ ตัวนี้กระป๋องละสี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวจะลงตัวนี้ก่อนนะครับเป็นรองพื้นนะ ตัวนี้ก็จะลงรอบสุดท้ายนะครับ มันจะได้ใกล้เคียงกับสีเดิม เดี๋ยวเราชมเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ เนี่ย ได้ประมาณนี้นะ นะฮะนี่ผมก็ใช้ ใบลงหมูนะครับเป็นใบกระดาษทรายเจียนะครับ เจียรอบหนึ่ง ตรงไหนที่มันถลอกนะครับเนี่ย นะเจียเสร็จแล้วก็ ลงสีขาวรองพื้นไว้นะครับกันสนิม เนี่ยนะครับสีขาวก็คือลงตอนที่เราขัดเสร็จนะครับ ถ้าเราขัดไม่ลงไว้มันจะขึ้นสนิมนะครับเพราะว่าถ้ามันโดนน้ำค้างหรือว่าโดนน้ำนิดนึง สนิมก็จะขึ้นเลยนะครับ นะฮะนี่ผมได้ขัดแล้วก็ลงสีขาวไว้นะครับตรงที่เราขัด อันนี้รอบหนึ่งนะครับเนี่ยลงรอบแรกนะครับสีส้ม ก็ยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ อ่ะเนี่ยนะครับล้อแช่มก็ถอดออกมาแล้ว ขัดให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องขัดเยอะครับขัดแค่พอเนียนๆก็เดี๋ยวจะพ่นเลยนะครับ เดี๋ยวให้ปิดจุกไว้ก่อนยางก็ไม่ต้องปิดครับ ยางมันเก่าแล้วเดี๋ยวใช้สักพักก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ สวัสดีครับเอามาเจออีกรอบนะครับตอนเย็นๆนะ หลังจากที่เราลงสีเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือสีจากศูนย์นะครับเนี่ย ผมเอามาลองยิงล้อดูนะครับ มันไม่ค่อยแจ่มนะครับ สีมันจะออก แก่ๆนะครับส้มแก่ๆไม่เงาเลยไม่ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับ เนี่ย กระป๋องละร้อยยี่ครับสีจากศูนย์นะมาดู สีกระป๋องละสี่สิบบาทนะครับเนี่ย แจ่มกว่าเยอะเลยนะครับ นี่นะ อันนี้กระป๋องละสี่สิบนะครับ หมดไปสามกระป๋องนะครับ แต่ว่ายังไม่ ยังไม่มิดเท่าไหร่นะครับ มันยังมี สีดำๆจากเหล็กยังโผล่อยู่นะครับ ยังมีรอยอยู่นะหมดสามกระป๋องนะครับยิงได้สองรอบ ทีแรกผมว่าจะเอาสีจากศูนย์มาเคลือบนะครับ หลังจากรองไอ้กระป๋องสี่สิบเสร็จแล้วก็จะเอา สีจากศูนย์มา พ่นรอบสุดท้ายนะแต่ลองพ่นกับล้อแล้วมันไม่ผ่านครับ สีมันจะมืดๆนะครับมันไม่สว่าง ตอนนี้สีก็ ตรงนั้นสามกระป๋องนะครับตรงนี้สอง หมดไปห้าแล้วนะครับ ผมว่าจะซื้อสีแบบเอามาผสมทินเนอร์ยิงเอาดีกว่านะครับ นะเพราะว่ามัน มันเปลืองครับ สีตัวนี้สีสเปรย์ครับ ยิงได้แค่รอบเดียวก็ กระป๋องหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เต็มเลยนะครับ หมดกระป๋องแล้ว เดี๋ยวผมจะหาสีแบบมาผสมทินเนอร์ แล้วก็เอากายิงเอานะครับ ผสมทินเนอร์ยิงเอาดีกว่านะครับ เพราะว่าแบบนี้มันไม่ไหวนะครับ มันเปลือง เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ วันนี้ก็เย็นแล้ว นะเดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอนเช้านะครับ จะไปหาซื้อสีก่อนนะครับ ตู้นะ ปงละร้อยนะครับ สองกระป๋องแล้วก็ทินเนอร์อีกสองนะครับ จัดกาใหม่เลยครับ เนี่ย หกร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ นะหลังจากที่ทำแล้วไม่จบนะครับ ไม่พอใจ